เอาสิทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมของ Line Rangers กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่ในกับซีรีส์ 315 วัน ก็คือการเล่นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมไปที่ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ในปีของ 2025 นี้ก็คือผมจะทำการปั้น ID นี้นั่นเอง ที่ผมสร้างขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้คือตั้งแต่เดือนมกรานั่นแหละ มาดูกันว่าการที่ผมจะทำการปั้น ID นี้เป็นเวลา 1 ปี จะสามารถพัฒนาทีมนี้ได้ไปไกลขนาดไหน ก็ไปรับชมคลิปไปเลยดีกว่านะ เราก็มาเริ่มต้นใน EP ที่ 2 กันเลยดีกว่านะ แล้วเราจะมาเปิดประเด็นด้วยการเปิดตู้ของโคตรแสงโคตรมืดกันนะ ตอนนี้ก็มาในรอบของโคตรแสงนะ ตัวที่ผมจะตามล่าก็คือบาร็อกนั่นเอง แล้วก็ในบาร์ของออดูบิท ตัวหนึ่งที่ผมอาจจะสนใจนะ แน่นอนตอนนี้ผมไปอัด footage มา แน่นอนผมไม่ได้พากย์เองเสียงเอง เราต้องมาพากย์ที่หลังนะ เราอาจจะมีความผิดพลาดที่หนึ่งไม่ได้เขียนสคริปต์อะไรเลย เราพากย์สดแบบ real ๆไปเลยนะ มาดูกันว่า ที่ผมเปิดมานี้คืออันนี้คือผมแบ่งเปิดนะ ไม่รู้ว่าผมจะเอาไปแบ่งเปิดในรอบของมืดนะ แน่นอนช่วง footage ของการเปิดมืดนะ ผมไม่ได้อัดมาด้วย เราแต่อัดมาแค่รอบของ 5 ตัวนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมผมไม่อัดมาด้วยนะอันนี้ว่าเดี๋ยวอัดดูของ footage ของเปิดกาชาของท่าแสงก่อนนะ ซึ่ง footage ของการเปิดกาชาท่าแสงผมก็เกลือไปนะ แล้วในภารกิจของ วันนี้ก็คือใน EP นี้ก็คือผมก็ทำการ ยังไงดีอ่ะผมก็จะมาเล่น stage หลักให้ครบทุกด่านนะ ก็คือไปที่ 444 ด่านเลยภายใน EP นี้นะ นี่ก็คือ footage ที่ผมได้ทำการไปนั่งแบบเขาเรียกว่าไปนั่งเล่นมานะ ก็คือแบบเวลาเล่นนะคือผมอาจจะแบ่งเล่นผมไม่ได้เล่นวันเดียวจบนะ ก็คือแบ่งเล่นบ้าง อาจจะวันหนึ่งก็เล่นประมาณ 300 กว่าด่าน <laughs> อันนั้นวันนี้ผมเล่น 400เนี่ยว่าเดี๋ยวนี่จะเป็นคลิป footage นะเดี๋ยวผมจะตัดบางช่วงออกไปก่อนนะ ซึ่ง ที่ผมต้องการเล่น stage หลักให้มันจบภายใน EP นี้ก็คือการที่เราจะเล่น stage หลักนั้นน่ะมันจะได้ของวัตถุดิบได้เยอะมากๆนะอย่างเช่นพวกตั๋วกาชา กบแดง 8 ดาว แล้วก็ กบดาว ultra นั่นเองก็คือพวกตอนนี้ผมต้องทำการปั้นกินโทคิก่อนที่จะมาแบกทีม เพราะตอนนี้เรามีแค่กินโทคิแน่นอนที่จะสามารถปั้นเป็นร่าง hyper max ได้นะ ที่จริงก็จะเป็น ultra max ก่อน แล้วก็จะค่อยขึ้นเป็นร่าง hyper max เลยว่าผมจะปั้นกินโทคิเป็นตัวแรกของในร่องของตัว max นะ ซึ่งตัวนี้เราคือไอดีเนี้ยยังไม่มีตัว collabo ที่ดีขนาดนั้น คือกินโทคิเราแอบไปเปิดในรอบของเดือนธันวารอบนั้นนะ ถึงจะมีอะไรบางอย่างที่ผม อันนี้ว่าอาจจะไม่ make sense ในเรื่อง 365 วันสักเท่าไหร่นะ ก็คือแบบว่า เราจะเล่นเราจะสร้าง ID เป็นเล่นเป็นเวลา 1 ปี แต่ ID เนี้ยผมน่าจะสร้างมาก่อนแล้วผมก็ต้องเตรียม ID นะ เพื่อจะให้เล่น ID นี้ให้มีความง่ายขึ้นนะ คือนำตัวละครที่ผมอาจจะผสมได้มาแล้วนำมาเล่นกับ ID นี้เพื่อให้แบบมันเล่นแน่ง่าย ๆ มากขึ้นนะ ก็คือตอนนี้เราก็เป็น footage ที่เราเล่นทางหน้า stage หลักกันอยู่นะ อาจจะพูดผิดพลาดสักนิดหนึ่งนะ คือเราอาจจะพากย์แค่ครั้งเดียว เราขี้เกียจไปนั่งหลาย take มากเลยนะคือแบบการที่ผมจะพากย์เสียงแต่ละครั้งคือมันหลาย take มากเลยนะอาจว่าเดี๋ยวเราไปรับชมที่เราผมเล่นจบใน 444 ด่านกันดีกว่า
We started out on a Wednesday and I couldn't figure out why you would be mad at me. Whoa, you say it's nothing, but it never ever changes, just like that. It's always whatever anyway, every time we try to talk, I'm out of here any day. It's always something that we never ever changes, just like that. I get the shivers whenever I'm thinking about you. Just wanna live and live without you. Be on my own again. I get the shivers whenever you go out of line, yeah. I feel it creeping down my spine, yeah. Wanna be alone again.
ก่อนที่เราจะไปจบด่านของ 444 ด่านกันนะ ตอนนี้เราก็จะทำการมาแวะปั้นกินตัวคีเป็นร่าง Hyper Max กันก่อนนะ ซึ่งตอนนี้กบร่าง Hyper เนี่ยเอ้ยกบ <laughs> ร่าง Hyper อะไรก็กบ Ultra ตอนนี้ครบแล้วนะ ตอนนี้ก็เราได้ทำการเล่นด่านธรรมดาก็คือด่านของ stage หลักเราก็เล่นมาเยอะพอดี ตอนนี้ก็กบร่าง Ultra ก็ครบแล้วนะเราจะมาปั้นของกินโทคีเป็นร่าง Ultra Max กันก่อนนะ ตอนนี้เราได้ทำการปั้นกินทูทีไปร่าง Hyper Max ไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ทำการที่จะขึ้นเป็นร่าง Ultra Max ไอ้ร่าง Hyper Max สิ Ultra Max อะไรเนี่ย ตอนนี้เราวัตถุดิบมันยังไม่ครบนะ ตอนนี้ก็วัตถุดิบครบแล้วนะ แล้วเสียงรถอะไรเนี่ย เอ้ย คุณเราจะอัดคลิปมันก็ไม่ได้เลยเนาะอันนี้ว่าตอนนี้เราได้ทำการปั้นกินทูทีเป็นร่าง Hyper Max แล้วนะแน่นอน ตอนนี้เราก็ยังไม่ขึ้นเป็นร่าง9ดาว Max นะ มีการโชว์ด้วยนะ อันนี้ว่าแบบไปเล่นให้ครบมัน 444 ด่านกันดีกว่านะ
Got the shivers whenever you went out of line, yeah. Now it's like everything is fine, yeah. 'Cause now I'm alone again.
และในที่สุดเราก็ทำการเล่นครบด่านของ 444 ด่านกันสักทีนะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปภายใน EP ที่ 2 นี้ก็ดีกว่านะ ว่าได้ทำอะไรไปบ้างนะ ก็คือใน EP ที่ 2 นี้ผมก็จะมีภารกิจที่เราจะไปเล่นของใน stage หลักให้ครบด่าน 444 ด่านนะ คือเล่นตั้งแต่นู่นอะไปถึงให้ถึงด่าน 444 ด่านนั่นเองก็ตอนนี้เราก็ทำการครบของด่าน 444 ด่านก็ภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ทีมผมแข็งแกร่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือการปั้นกินโทคิเป็นร่าง Hyper Max นั่นเอง ก็คือกบดำที่ผมหามาได้ก็คือการที่ผมได้ไปเล่น stage หลักนั่นเองนะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ด่าน hard แล้วนะ เที่ยวด่าน hard เนี่ยผมก็จะไปอัปเดตในคลิปหน้าๆใน EP ที่ไหนก็ไม่รู้นะ ก็ตอนนี้ผมจะไม่เล่นด่าน hard ให้ดูกันตอนนี้นะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็ดีกว่านะ ก็อาจจะมีความผิดพลาดก็สักนิดนึงแล้วก็การพากย์เสียงอาจจะแปลกกว่า EP ที่1นะ EP ที่1คือผมลงทุนจัดนะ ใน EP ที่2ก็อาจจะมีแบบ ความเรียวเข้ามาใส่นะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็ดีกว่านะบ๊ายบาย จบใน EP ที่2 365 วัน